When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องครีม family นะคะท่านค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องครีมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องครีมมีเซอร์ไพรส์นะคะจาก FC นะคะ จากคุณแม่เนาะมาเที่ยวหาที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะคะ ว่าเป็นคุณแม่ท่านไหนนะคะ จะอาบน้ำให้ลูกสาวหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะทุกท่านค่ะไปเลยต้องจับเบรกไว้
เขาชอบเสียงเพลง
<laughs>
โอ้ยครีม
ไหนน้องครีมอุยทำหน้า
นี่สาย entertainment สายฮาเนาะ สายฮาเฮ
ได้ยินเสียงเพลงต้องเบรกไว้เลยค่ะคุณแม่
สายเฮฮาเหรอลูกเหรอ
ว่า จะไปอย่างเดียว
ชอบสนุกหรรษา
คิมเอ้ย คลิป
เอาอาบน้ำหน่อยสงสารเขา
ไอ้หนูได้คลิปนิดนึง
สงสารเขา
รู้ตัวนะ ถ้าอากาศหนาวครีมอาบน้ำนี่แป๊บๆค่อยๆเดินที่ไปทีละนิดทีละนิดใช่แล้วก็วุบไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เดินทีละนิดละนิดหนี แต่ถ้าอย่างนี้โอเคเนาะ
ค่ะยิ่งถ้าหน้าร้อนมีอ่างคือเขาจะลงแช่เลย
น้องครีมเดินป่าดีคุณแม่ เมื่อก่อนเข้าป่าไม่ได้กลัว
มา bye bye คุณแม่ก่อนก็ได้เดี๋ยวอาบต่อ
ช้างอะไรกลัวบอกป่าอุ้ย
กลัวนี่ช่วงนี้กลัว
กลัวใช่ไหมแม่ตั้งแต่น้ำท่วมมาอยู่ป่าเพิ่งชินเราปล่อยกับป่าได้เนาะ
คุณแม่เขาเกิดในเมือง เพิ่งชินค่ะ คือเขาอยู่แต่พัทยาปุ๊บก็อยู่ในเมืองอยู่แบบ
คือไม่เห็นป่าไม่เคยเห็นป่าเลย
ไม่เคยเห็นป่าเลย เนี่ย
โอ้
อันเนี้ยอยู่กับป่าหนูแบบหนูก็ว่าเอ๊ะทำไมทำยังไงหนูจะให้ลูกสาวหนูอยู่ได้
ถามเชื่อเข้าป่าได้ไม่รู้เคยเข้าป่าได้หรือเปล่ายังไม่ได้ถาม กลัวป่า
<laughs> ช้างกลัวป่า
เนี่ยแหละแต่เพิ่งจะชินตอนที่น้ำท่วม
เพราะว่าเขาเกิดมาในเมืองเนาะเขาก็ไม่ชินเหมือนเราอยู่
ค่ะ มันไม่มีป่าให้อยู่ด้วยค่ะที่นู่น
เหมือนพวกชาวเขาทางในเหนือนะ
ค่ะ
ถ้าเขาก็มาในเมืองแล้วเขาก็ต้องกลับบ้านเขาละเขาไม่ชอบเขาบอกในเมืองเขาอยู่ป่าเขาชอบ
อืม เปียกเลยพ่อเปียกคุณแม่แล้ว <laughs> แล้วคุณแม่ ละเยอะ
แม่ไม่มีอยู่นู่นขนมอยู่นู่นลูก ขนมอยู่บ้านนู่น
ถ่ายรูปกับคุณแม่ก่อน
ไปนะคุณแม่มาริสาท่านมาเยี่ยมเยียนน้องครีมเนาะแม่ฟานนะคะดีใจมากๆเลยนะคะ ถ้าได้ทันแล้ววิ่งตามเลยนะทีนี้เคยได้กินกับใครนี่จะวิ่งตามเลยอ่ะน้องครีม <laughs> วันนี้คุณแม่ทดสอบเป็นควานน้องครีม
Action หน่อยลูก
อ้าวโห action
action หน่อยแล้ว action ขอบคุณคุณแม่หน่อยแล้วสวัสดีค่ะหน่อยสวย
อะไรติดตาเอาขนตาเขาเนาะ
ค่
คนตา
ขนตายาวเนาะข้างบนน่ะเนาะ
ะ ครับ
อยู่นอกตา
น้องครีมเป็นเด็กที่ขนยาวมากค่ะคุณแม่ตอนเด็กแต่เผอิญตอนนั้น
เดี๋ยวจะเอาโปรมาใส่ให้นะขนยาว
หนูไม่มีโซเชียลเนาะตอนเด็กๆค่ะ
สมมติ อ่ะตาหวานหน่อยยิ้ม
อ๋อ
เก่งๆก่อนเลย
ขอบคุณค่ะคุณแม
ยิ้มด้วยยิ้มนะยิ้มก่ว้างๆด้วยยิ้มก่อน
ป้อนกล้วยหนู2 วันติดกันเลยนะคะคุณแม่มาเยี่ยม2วัน
ยิ้มอาปากยิ้มด้วย
เอาโอเคมาพี่กล้วยแล้ว
ติดกันเลยนะคะ
ไปกินกล้วย
ดินแดงด้วยเนาะ
คุณแม่กลับวันไหนครับคุณแม่
พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้กลับแล้วค่ะ
อุ้ย
วันนี้ยังพักอยู่นี่แหละครับ
ค่ะพักอยู่นี้คืนนี้แล้วพรุ่งนี้เช้าก็ไปละ ไม่ลอยแล้วลูก
ค่ะ
ใจเย็นค่ะคนสวย
อุ้ยดูสงสารคนหนึ่งอง
เข้ม
แน่
ขอก่อนขอก่อนขอก่อนขอยังไงเอาขอ
อ่ะ ตบปากพอ เขาไม่มีมือเลยสองมือเนอะก็ต้องตบเอาฉลาดนะ
ขอก่อนอีกขออีกลูกขออีก
อยู่เป็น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 
ขอก่อนขอ
อ๋อ
อยู่
หิวหิวหิว
ถอยหน่อยลูกถอยหน่อย
น้องครีมบอกว่าอยู่เป็นค่ะ
อารมณ์หิวหิวหิว อารมณ์หิวหิวหิว
ใจเย็นลูกใจเย็น
ใจเย็น
ใจเย็นๆนะ
ใจเย็นลูก
เดี๋ยวนอนป้อนเหมือนน้องจูเนียร์นะ
คุณแม่ นอน อยู่นี่ดินแดงด้วยคุณแม่ล้อหมดเลย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ด้วย
ใจเย็นๆค่ะเหมือน
อย่าใจร้อนใจเย็นๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าดูมองเสร็จระบบอ่ะ ดูเสร็จไว้เนี่ย
ดุงหาแสดแล้วแต่ต้นนาเกียรติ
ไว้ละ
แม่ลองให้เขาปอกเองค่ะคุณแม่ก็ดูพฤติกรรมเขาว่าเขาจะปอกยังไง
แสดแล้วแต่ป่ายัง
เดี๋ยวนะ
คุณแม่ลองให้ทั้งลูกค่ะเดี๋ยวเขาปอกเองใครดู ใครดูเขาจะปอกเอง นะคะ
มีการปอก
เขาจะปอกเองค่ะคุณแม่นาน
โอ้ เก่งด้วยนะ
นานใช่ปอกเองค่ะ
แม่ จะให้แม่ป้อนทำไมอ่ะ
<laughs> ทั้งอย่างนั้นทั้ง
แม่เธอ นี่นะ
อ้อนขออ้อนหน่อยค่ะหนูบอก
เล่ห์เหลี่ยมเหลือเกิน เธอนี่เหลือร้ายเลยนะ
<laughs> นานค่ะนานเลยค่ะคุณแม่
ตาหวานหน่อยตาหวาน
ตาหวานหน่อยปิ๊งปิ๊งก่อน
ป้อน
หน่อย
เร็วยิ้มด้วยบะซู
ตาไปทำยังไงตาหวาน
ตาหวานปิ๊ง
ปิ๊งปิ๊
นี่
ปิ๊งก่อนเร็ว
ตาหวานปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
ง
ไหนปิ๊งปิ๊งยังไง
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
<laughs> ตีตาสัก
<laughs> ก็ว่าเนี่ยเขาจะปอกเองเลยค่ะคุณแม่ดู
สายตูสายตูบ่
นั่นน่ะสิ
ตอนแรกต้องอ้อนแม่ก่อน <laughs> ต้องอ้อนคุณแม่ก่อน
เนี่ยปอกเองเลย เก่งด้วยเนี่ย
อ๋อถ้าปอกนี่กินหมดเป็น10-20เลยแต่ถ้าไม่ปอกก็จะ
ผมจริงละ
เนี่ย
ใจเย็นๆ
มาอันมอง
โอ้ยมันเอาไรโคชิมว่า
โอ้ปอกเก่งนะขนาดเธอมี
ค่ะ
เป็นไร
มือเดียวนะเนี่ย
เป็นความสามารถเหรอคะความสามารถพิเศษ
ความสามารถเฉพาะตัว
เฉพาะตัว
อย่าลอกเลียนแบบนะ
ก็มีแต่ตัวเมียอย่างเนาะ
ตัวนี้ลูกผู้ลูกตัวผู้สองนะ
บ่
สามทีม
โอ้ยอาบน้ำเย็น ไม่ได้ล้างเลยเนาะรีบเห็นไหม
ชมพู่ได้เนาะชมพู่ก่อนนะ
ใช่เดี๋ยวก็อีกรอบหนึ่งค่ะคุณแม่หลาย
เดี๋ยวไปอีกรอบ
อ๋อโอเค
รอบอยู่ค่ะ
ชมพู่ได้เนาะ
ลิ้น
อ๋อลิ้นบอก
ชมพู่ก็ลูกสอง
โอ้ยวันนี้น้องครีมมีความสุขนะมีคุณแม่มาป้อนถึงที่เลยขอบคุณคุณแม่มาริสามากๆเลยนะคะน่ารักมากเลยค่ะ
นี่ปอกเองเลยนะ
โอ้ย
ไม่ต้องให้บอกแล้วใช่ไหมแม่
ขนาดมีมือมือเดียวนะลูก นี่ถ้ามีสองสามมือเหมือนคนทำไงเนี่ย
ยิ่งถ้าแบบโอ้ลูกเป่งๆอะไรเงี้ย
เขาไม่กินเปลือกจริงๆนะเนี่ย
นอกจากแบบว่า
กินอยู่ถ้าไม่ใช่คนอื่นถ้าเราเป็นเราป้อนนี่บางทีเขาก็กิน
เออ กินแต่ถ้าเป็น
ถ้าว่าเป็นแขกหรือเป็นอะไรนี่
อีกไหมคะน้องครีมเอาอีกก็ได้นะ
เป็นไปอย่างหนึ่งอีก
เชือกนึงนี่กินได้กล้วยประมาณกี่
โอ้
โอ้กินเรื่อยๆแม่บางที
ถ้าเป็น ค่ะแต่ให้เขาทานทีเดียวเขาจะยำเป
ใช่
อ๋อ
เขาจะค่อยๆทาน
ต้อง ให้หิวก่อนเนาะไม่งั้นเขาเล่นนะเนาะ
ค่ะ
เขาไปเล่น
แต่ถ้า
แต่ว่าพูดถึงเอ็มไหมเขาก็จะกินเรื่อยๆของเขาเนาะ
ใช่ไม่รู้จักอิ่ม <laughs> กินแล้วก็ทาน
กินไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ
แต่ไม่ให้อิ่มกินไปเรื่อยๆอร่อยไหมคะลูก
อร่อยไหม
อะไรไหมเสียงหน่อยค่
อร่อยไหมคะ
เสียงหน่อย
ะ เสียงหน่อยค่ะคนสวยเออ
<laughs> อร่อยไหมคะ
ขาหน่อยแล้ว
เหมือน
ไหนเข้ม
เล่าให้น้องเขาฟังว่าน้องน้ำเพชรอ่ะไม่ใช่นี่นะน้ำเพชรที่ทางเชียงใหม่ที่ลำปางอ่ะ
อ่า ค่ะ
เวลาเขาเล่นเสร็จเขาเอาหมวกเนี่ย มือถือแล้วก็
อ๋อ
เรียอะไร
น้องน้ำเพชรที่วาดรูปสวยๆนั่นใช่ไหมครับคุณแม่
ใช่ใช่ที่แล้วก็ขอนะ
อ๋อ
ขอทิปไง
อ่า
ฝรั่งคนไหนไม่ให้เขาหันหลังแล้วเขาก็ทำเนี่ยยกขาขึ้นแล้วก็
<laughs>
เหมือนตดใส่ฝรั่งชอบใจให้ทิปใหญ่เลย
โน โอ้ยเก่งจัง
ยกขาใส่แล้วก็ทำเหมือนเสียงเราตดแต่เขาไม่ได้ตดหรอกเขาทำ
ค่ะ ทำปากค่ะทำปาก
ทำปาก
คนฝรั่งชอบใจ
โอ้น้องครีมทำบ้างไหม <laughs> น้อง
ผมเห็นคลิปเขาวาดรูปนะโอ้
โอ้น้องครีมลวง
ใช่เขาวาดรูปเก่งช้างที่ลำปางนะเขาวาดรูปเก่ง
น้องวาดรูปเป็นกุหลาบ ครับ
นั่นน่ะ
ไอ
แม่ก็ไปป้อนช้างที่นั่นกับพ่อที่ลำปาง
ออนจานไอเดี๋ยว แม่ดูค่ะน้องครีม อ้อนคุณแม่ไม่ทานเปลือกนะแกล้งไม่ทานเปลือกนะ <laughs> โบเบโบเบค่อยๆทานนะลูก
เป็นพ่อควานแม่ควานให้ไอ้กินอยู่นะครับคุณแม่เปลือก
บางอารมณ์
แต่เวลาคนอื่นมานี่ปุ๊บเริ่มลีลา
<laughs> อ้อนอ่อยอ้อนไงเขาเรียกว่าอ้อนอ้อน
บอกว่าไม่กินให้ป้อนเนาะ พอรู้จักแล้วไม่อ้อนแล้วรู้ว่ารู้เหลี่ยมแล้วไงเขารู้แล้วขายไม่ออกแล้วทีนี้
<laughs>
ให้ปอกเองเลย
เริ่มยำแล้วทีนี้
อร่อยครับหมดแล้วนะลูก
ก็จะทิ้งช่วงสักพักหนึ่งก็ทานได้อีกนี่ค่ะเพราะว่าช้างเด็ก
อันสุดท้ายแล้วนะ เขาคัน
อ่า
มันยังล้างไม่ออกอะเนาะดิน
ใช่ค่ะเดี๋ยวได้ไปถูค่ะคุณแม่นั่นค่ะแปรงถูตัวเขาอยู่ตรงนั้น
ดินเขายังไม่ออกก็เลยคันโอเคหมดแล้วลูก
ขอบคุณค่ะลูกแล้ว
หมดแล้วจ้
ทำสปา
สวยแล้ว
า
ผิวใหม่
หมดแล้วจ้าขอบคุณจ้า
สวยแล้ว
ขอบคุณค่ะกราบงามๆกราบคุณแม่
ขอบคุณนะลูกนะ
ครับ
งามๆคนเก่งไหนกราบยังไงโอ้อ่อนนี่คือแม่
โอ้
<laughs> ขอบคุณค่ะ
โอ้จุ๊บจุ๊บ
หนัง
ไหนจุ๊บยังไงจุ๊บจุ๊บลอย
จุ๊บหน่อยเลยจุ๊บหน่อยขอ
มีความ
ไม่เอาพอแล้วพอก่อนพอก่อนมายำเล่นโอ้เลอะ
แล้วลูกหมดละ หมดละ
จุ๊บก่อนจุ๊บเลย
คุณแม่เลอะหมดเลย
จุ๊บส่งจุ๊บหน่อยนะส่งจุ๊บหน่อยแล้ว
จุ๊บจุ๊บ ส่งจุ๊บหน่อย
คือหลาย
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยนะ
จะไปพื้นอันนั้นทั้งหมด
อ้าวฮัลโหลจ้าน้องค ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
แบบที่สองเจ้าเอง
เออโอเค
ลงมาสู
พูดกินไอติมดีกว่า
สับขาได้แล้วสับขาสู
ขอบคุณค่ะโอ้ยของโปรดน้องครีมนะคุณแม่
กินไอติมดีกว่า
ยกขาสับ
น้องครีมคุณแม่ว่ากินไอติมดีกว่า
bye bye กินไอติมปะ
น้องครีม
กินไอติมดีกว่า
โอ้ดูทำท่าจะกินไอติม
กินไอติมดีกว่า
<laughs> หนูจะทานไอติมด้วยเหรอลูก
กินไอติมดีกว่า
อ้าวไปแล้วเห็นไหมนั่น
ตามแม่
รู้นะคะรู้
แม่จะไปชวนง่ายๆนะคนนี้ใจง่าย
<laughs>
ไม่เอากินเฉยๆเนาะ
ครับ
เอามะพร้าวอ่อนมากินไหม
กินดิ เอาน้องครีมขนมปังก็ได้ครับเป็นน้องครีม โอ้ขอเขารอเลย
ดูเขาก็ดูใส่นมไหม
โอ้
แม่เขาทำเนี้ย
อ๋อ
เขาจะใส่อะไร
เขาทำ
ปลามือ
เขากินยังไง
อ่ะ
อันคนน้ำปังแม่ขนมปัง
หนูอันนี้หนูไม่แน่ใจค่ะคุณแม่ว่าจะทานยังไงแต่ถ้าขนมปังนี่ใส่ปากเลย
อาปากนะ
ทานได้
ไหนทำตาด้วยฟินฟินก่อน
เธอ
ฟิล์มฟิล์ม
นะ
กินทุกอย่างเลย
ฟิล์มฟิล์ม
ฟินฟินก่อนแล้ว
นะเธอเนี่ย
ตาหวานหน่อยปิ๊บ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 
ฟินฟินก่อนแล้ว ฟินฟินก่อนยิ้มหน่อยด้วยฟินฟินก่อนตาหวาน
ชอบไอติมนะชอบนะน้องครีม
แม่ค้าหัวเราะอ่ะ
กินใส่ก้นไหมสิครีม
อ่ะครีมใส่ก้นดีๆลูก
ครีมใส่ก้นไหมลูกใส่ก้น
พี่ใส่ก็ดี
ใส่ก้นเลยดึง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 ใส่ก้นแล้ว
อ่ะใส่ก้นแข่งกัน
ๆดึงดึงดึง
อ่ะใส่ก้นเลยแล้ว
เอา
ใส่ก้นยกขาหน่อย
โอ้ โห
อ๋อน้องครีมอยู่เป็นฮะน้องครีมอ่อน
อยู่เป็นนะอยู่เป็นนะ
ค่าขนมปังนี่คำหนึ่งเลย
เอามาสาลูกเคยกินไหมนี่
แต่ทานแค่นี้พอ
ไม่เอาเอามะพร้าว แม่ไม่เอามะพร้าวนะเอา
แซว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 
เฮ้ย มาสู้เออ สับขาก่อนแล้วสับขาแล้วนะ
ช่วยนี่ก็ได้ อันนี้ก็ได้
ครีมบอกว่ายังไงก็ได้ค่ะ
ขาหน่อย
ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะได้ทานทั้งกล้วยได้ทานทั้งไอติมนะวันนี้
กรีดหน่อยแล้วกรีดหน่อยแล้วกรีดแล้ว
ใส่ขนมปัง
กรีดหน่อยกรีดมาสู้กรีดแล้ว
จะเอาให้น้อง
กรีดแล้ว
เออ
กรีดดังๆกรีดหน่อย
เออ
ไหนกรีดยังไงกรีดกรีดกรีดก่อนกรีดก่อนมาสู้กรีดแล้ว
อี
มาสู้กรีด
กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
กรีดแล้วกรีด กรีดดังๆกรีด
เออเสียงหาย
ขาหน่อยแล้ว
โอ้ยของให้เป็นของที่ชอบนี่คือไม่ไปไหนฮะอ้อ
อยากช้าเลย
เอ้ยขอบคุณ
อ้า
สูงอา
คุณ
ปาก
ปากแล้ว
แม่ค่ะ
อ๋อ
งับนี่น้องกีบอกว่ากี่แท่งก็ไม่พอหนูหรอกค่ะแต่ทานแค่นี้พอลูกเย็น
อ้าวน้องครีมน้องครีมมาไหมลูก
สูงป่ะสูง
สว
อย่า
อาปากด้วย
ย
อ้าปาก โอ้
เอ้
โห
ย
ชั้นหนึ่งเลยเหมาทั้งหม้อเลยมั้ง
น้องคีบอกว่าอร่อยค่ะใจเย็นลูกเลอะเลอะไอติมพุง
ขอ โอ้ไม่ขออีก
ป๊อถอยออกมาป๊อถอยถอยเลอะไอติมเลอะไอติมเลอะร้านเลอะแม่ค้าเดี๋ยวได้กลายเป็นเหมาร้านนะลูกนะ พอหรือยังคะคนเก่งพอหรือยัง
แล้วตัวอื่นเชือกอื่นกินไหม
ชื่อไม่กินครับ
เชือกใหญ่ยากที่จะกินไอติมค่ะคุณแม่ เพราะว่าเชือกใหญ่เลี้ยงมาแบบสมัยแต่ก่อน
อ๋อเลี้ยงสมัยเก่า
ค่ะเชือกเล็กคือตามยุคสมัย
ไม่ได้สมัยนี้
<laughs> ยุคสมัยเปลี่ยนไป
มาแล้ว
เอาแล้วลูกพอแล้วค่ะคนเก่ง นะอี
อ๋อสอ
อาบาสูง
อาปากสูงสูง
โอ้เดี๋ยวหมุนตามคุณแม่หมุนไม่ทัน
อาหวานเลยแล้วปิ๊งก่อน ไหนยิ้มก่อนอาปากยิ้มกว้างๆปิ๊งก่อนนะปิ๊ง
ว้าวโดนแม่โดนแม่
โดนแม่ลูกกินอีก
อย่าฟาดนะกินแล้วต่อ
พอแล้วนะลูกเนาะพอแล้วค่ะเนาะ
กินมาก
หนาวด้วยเดี๋ยวเป็นไข้ <laughs> น้องคิมบอกโอ้ยน่ะ
ไม่ออกปาก
ถ้าได้ทานกับใครนะ
ไอ้ซี่มาเอา
ถ้าได้ทานกับใครนะเน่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 เนาะพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วค่ะพอแล้วคนเก่ง พอแล้วพอแล้วค่ะ
พอแล้วพอแล้วลูกไอ้ซี่มาเอาไปแล้ว
อ๋อไม่ขอแล้วทิพย์
ค่ะขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะได้ทาน
เอ๊ะโยกอย่างเดียวเลย
ทั้งกล้วยทั้งไอติมนะคะวันนี้สำหรับลูกสาวนะขอบคุณคุณแม่มาริสา
ไม่ได้หวงหรอกแต่กลัวลูกไม่สบาย
ครับ
มากๆนะคะอ๋อท่านมาเลี้ยงไอติมทั้งพ่อควานแม่ควานเองนะขอบคุณท่านนะคะ
พอแล้วลูกพอแล้วเรากินกล้วยคุณแม่เขาเหมากล้วยให้แล้ว
ดีใจมากๆเลยจ้าขอบคุณค่ะ เฮ้ย ว่าไงคะเด็กดีเฮ้ยเฮ้ย พอแล้วค่ะพอแล้วคนสวย
โอ้ขออีกนั่นแหละ
<laughs> โอ้ยเนาะครีมไหม โอ้ยไม่เอาลูกพอแล้ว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 
ไม่เอาพอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว
เอาคุณแม่เอาช้อนใหม่ๆเลยนะ นานว่ะ
ดูมัน
เดี๋ยวต้อง
ถ้าเป็นไอติมแท่งเขาจะกินแล้วเขาไม่กินไม้นะครับคุณแม่
โอ้ฉลาดเนาะ
เขาคายออกเลยครับ
ได้ค่ะคุณแม่นี่เขาชินกับการกินกับปากเพราะเราป้อนข้าวมะขามเปียกอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่
โอเคหมดแล้วลูก
เออ